นี่ครับผมขอนำท่านเข้าสู่ช่องอภิวัฒน์ทำทอง หรือเพจก้าวตามรอยพ่อ หรือ YouTube มังกรโมบายนะครับผม ก็ TikTok ก็มีผมก็ทำนะครับ ก็วันนี้มาให้อาหารปลาตามเคยให้หมดเลยนะในกิโลนึงนะครับ ดู ขิงไข่ที่ผมปลูกดิ เห็นป่ะ แป๊บเดียวเด้เจ้าว่าบ่ แป๊บเดียวนะครับ กอตะไคร้เกิดเป็นทิวแถวสวยงาม นะ หญ้า ตามนี้ผมยังไม่ได้ตัดเนี่ย ตามนี้ผมยังไม่ได้ตัดผมตัดเฉพาะตรงลานกว้าง นะครับ ดูน้องปลาก็มารออยู่ น้องปลาเขาจะมารอที่ประจำนะครับก็เริ่มจะโตหน่อยละ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอ้าไม่ใช่ จิ๊บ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 ปลา นะครับ ปลานิล ปลาตะเพียนปลาทับทิม นะครับ มันเป็นความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าไอ้ ได้เบิ่งเข้าเจ้ากินอาหาร นะครับ ดูเข้าเจ้ากินอาหารมันก็มีความสุข นะครับกล้องก็อาจสิสั่นแหน่เด้อเดี๋ยวแต่ว่า บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมก็สิย่างให้ไปเรื่อยๆหว่านไปกระจายกระจายไป นะครับ ปลามันหลาย อาจสิมีนกมีหยังมากิน พวกกาพวกกาน้ำกาหยัง ฟังผมก็พังหมดเลย ขอบบ่อผมพังหมดนะ เนาะ เหลือใจตะไคร้ เนี่ยตะไคร้ ตะไคร้แตกกอดี แป๊บเดียว นะครับ เดี๋ยวรอหน้าแล้งผมก็จะได้ รถมาไถปรับที่มันดีกว่านี้ เพราะดินมันทรุดตัว นะครับ ต้นชูรสก็เกิดดีเหมือนกัน เกิด ส่วนมากก็เกิดนะครับดูตะไคร้ที่แตกกออุ้ยสวย เนี่ยต้นชูรส ชูรสก็แตกกอดี ครับมะพร้าว ของไอ้ บ้านแพ้ว แม่กลองสมุทรสาครอะไรเนี่ยก็อยู่ทางโน้น นะครับ ผมจะ ฝนตกก็เมื่อคืนตกไม่แรง ปลาเขาจะอยู่ทั่วทุกที่ เนี่ยเขาก็โยนลงไปตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มากิน เขาก็วิ่งรอบบ่อเนาะ ปลามันเยอะ นะครับ น้ำน่าเล่นไหม วันนี้ลมแรงอากาศดี วันนี้ลมแรงอากาศดี ตรงนี้เขาก็มาเอาหญ้าไปให้วัวแล้วล่ะ หญ้าหวายขาววัวผมไม่ค่อยกินนะครับ เพราะเขาว่ามันแข็ง เขาว่ามันแข็ง เขาก็ไม่ค่อยกิน โอ้มีรอยวัวมาเล่นนะ มาตกสาไม่รู้นะ ตะไคร้เกิดดีไหมตะไคร้เนี่ย เป็นกอ ขา ปลูกก็ปลูก นี่ขา มีจุกไอ้ จุกน้อยหนาปลูกไว้ก็ เกิดอยู่ เกิด เนี่ยมะพร้าว 5 ต้น ก็โอเคครับ สวยงาม สวนข้างๆเขาก็ปลูกกล้วยปลูก ต้นมะลิต้น ไอ้ ฝรั่ง เนาะ เดี๋ยวตัดรอบๆขอบบ่อมันก็จะสวยงาม แดดหน่อยครับวันนี้แดด ปลูกไว้ เสียดายฝั่งนะครับผมดู พังลงไปได้ไง สไลด์อ่ะดินสไลด์ ดินสไลด์ลงไป สงสัยเป็นทางรถวิ่งลงไปมั้งทีนี้ เนาะ น้ำก็สวยลมก็เย็น เดี๋ยวให้อาหารปลาอีกก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมใครที่แบบ ทำเกษตรเขาก็จะมีความสุขนะครับทำการเกษตรก็มีความสุขในการทำเนาะ เพราะว่าของผมก็แค่ผสมผสานไปนะครับก็ดูแลไปเพราะว่า คำสั่งพี่สาวผมไม่ใช่อะไรหรอก ก็ทำไปนะครับ ก็อาศัยเราก็จะได้มาอยู่นั่นแหละนะครับ ก็ การทำคลิปก็เหมือนกันนะครับก็สู้ๆครับผม เนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เกษตรบ้านนอกครับทำไปเรื่อยทำไปทั่ว